การประกันคุณภาพภายนอกระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย 1.1 เด็กเจริญเติบโตสมวัยสุขภาพแข็งแรงและมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว โรงเรียนบ้านหนองเรือจัดให้มีโครงการอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม และมีการติดตามภาวะโภชนาการของเด็กอย่างสม่ำเสมอ และมีกิจกรรมออกกำลังกายหน้าห้องเรียนทุกเช้า ทั้งการเต้น รำไทย และคีตะมวยไทย 1.2 เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญา เรียนรู้ และสร้างสรรค์ โรงเรียนบ้านหนองเรือมีโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ซึ่งในห้องเรียนมีการจัดมุมวิทยาศาสตร์ และจัดกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์ 1.3 เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร โรงเรียนบ้านหนองเรือมีกิจกรรมหนูรักภาษาไทย เพื่อส่งเสริมให้เด็กรักการอ่าน และโครงการ Mini English Program ซึ่งมีการจัดการเรียนรู้จากครูภาษาอังกฤษโดยตรง และมีกิจกรรมคำศัพท์วันละคำทุกเช้าในตอนเข้าแถว 1.4 เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ โรงเรียนบ้านหนองเรือจัดทำโครงการส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ มีทั้งกิจกรรมศิลปะ กิจกรรมร้องเล่นเต้นรำ และฟังเพลงโมซาร์ทก่อนนอน พร้อมทั้งเข้าร่วมกิจกรรมวันต่างๆของโรงเรียน 1.5 เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม โรงเรียนบ้านหนองเรือมีโครงการส่งเสริมพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม เพื่อให้เด็กได้มีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลและสิ่งแวดล้อม และกิจกรรมยิ้มไหว้ทักทาย เพื่อให้เด็กได้ปลูกฝังมารยาทความเป็นไทย คุณธรรมจริยธรรมที่ดี มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย 2.1 วิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมของสถานศึกษาหรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านหนองเรือได้มีการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย โดยหลักสูตรมีความยืดหยุ่น และสอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา เน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่น และลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง 2.2 กลยุทธ์และเป้าหมายของสถานศึกษา หรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนบ้านหนองเรือ เน้นการจัดประสบการณ์ที่เตรียมความพร้อม เรียนรู้ผ่านการเล่น โดยใช้กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และการเรียนรู้แบบโครงการ เพื่อพัฒนาทักษะ EF 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษา หรือสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สามารถสร้างแรงบันดาลใจ และความร่วมมือของครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ และรับฟังข้อคิดเห็นของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย 2.4 การพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองเรือได้พัฒนาครูด้านการศึกษาปฐมวัยทุกคน ให้มีความรู้ความสามารถในการวิเคราะห์และออกแบบแผน มีทักษะในการจัดประสบการณ์ และการประเมินพัฒนาเด็กเป็นรายบุคคล 2.5 การนิเทศครูหรือผู้ดูแลเด็ก และการประเมินการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ผู้บริหารจัดให้มีการนิเทศ และประเมินการปฏิบัติงานของครู โดยนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ 2.6 การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างพอเพียงและปลอดภัย โรงเรียนบ้านหนองเรือ มีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวก และให้บริการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์และพัฒนาครู 2.7 การจัดสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย โรงเรียนบ้านหนองเรือ มีการจัดมุมประสบการณ์อย่างน้อย 3-4 มุม ในห้องเรียนอนุบาล ได้แก่ มุมบล็อก มุมหนังสือ มุมวิทยาศาสตร์ มุมเกมการศึกษา มุมบทบาทสมมุติ และมุมดนตรี พร้อมทั้งพัฒนาห้องเรียนให้สะอาดและสว่างมากขึ้น 2.7 สวัสดิการสวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรคอุบัติภัยและภัยพิบัติ โรงเรียนบ้านหนองเรือ มีการจัดสวัสดิการโภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ จัดสวัสดิภาพสำหรับเด็ก มีการติดตามเฝ้าระวังสุขภาพ มีแนวทางป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค 2.9 กระบวนการเฝ้าระวัง การคัดกรองเบื้องต้นสำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ โรงเรียนบ้านหนองเรือ พิจารณาและคัดกรองเด็กรายบุคคล เพื่อให้ความช่วยเหลือ ครูบันทึกลักษณะพัฒนาการ พฤติกรรมของเด็กอย่างต่อเนื่อง และมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้ปกครอง 2.10 การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชนและหน่วยงานภายนอก โรงเรียนบ้านหนองเรือ มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชนและหน่วยงานภายนอก สื่อสารให้ความรู้สร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย 3.1 การออกแบบหลักสูตร และแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โรงเรียนบ้านหนองเรือจัดการศึกษาปฐมวัย มุ่งเน้นพัฒนาการทั้ง 4 ด้านของเด็ก ภายใต้คำว่าเก่งดีมีสุข จัดประสบการณ์แบบบูรณาการ ซึ่งสามารถยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสม 3.2 การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย ครูมีการสร้างให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรงผ่านการเล่น มีการจัดกิจกรรมแบบ 6 กิจกรรมหลัก เรียนรู้ผ่านการลงมือทำ 3.3 ครูหรือผู้ดูแลเด็กประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านหนองเรือมีวิธีการประเมินพัฒนาการเด็กตามสภาพจริง ใช้วิธีการที่หลากหลาย ไม่ใช้แบบทดสอบ และนำผลการประเมินพัฒนาการเด็กไปปรับปรุงแผนการจัดประสบการณ์